สวัสดีครับ ไป เริ่มกันต่อ หายหัวหายหาง หายกะหรี่ไปนาน อึ ตัวนี้ไม่มันกันกายภาพ ไม่มันกันชีวภาพ ลำบากเลยนะ แต่ว่าท่านก๊อตทูน่าของเราก็แข็งแกร่ง ไม่ใช่ปัญหาเรา ก๊อตทูน่า ทำไมมันไม่ติดวะ แคชเชอร์หมด อีหยะ เคน่า วิธีการต่อสู้อัน
私にも流れ
ร้อนรุ่นของเธอทำให้ฉันนึกถึงตระกูลและอ่านไม่ออก
スラナ
ตระกูลงั้นเหรอ แต่เทดดี้
アポカリプス
เป็นคนตระกูลไม่ใช่เหรอ อังกฤษข้ามหมด เออ ฮิเบโกะ ไม่เคยบอกเหรอ มันเป็นความลับ
私は
ฉันเป็นโคลนที่สร้างมาจากยีนของตระกูล
ってことは
หมายความว่าเทดดี้เป็น
ばあちゃんみたいなもの
ยายของฉันงั้นเหรอ ผิด เพราะฉันยังสาวแล้วก็สวยด้วย
でもさっき
แต่ว่า
一緒に戦ってたって言ってたでしょ。
เมื่อตะกี้ บอกว่าเคยร่วมต่อสู้กับพ่อนี่
若くない
อายุคงไม่ใช่น้อยๆแน่นอน
なんでそういう時ばっかり頭が働くのよ。
ทำไม หัวถึงมาดีเอาตอนนี้ ดีแต่เรื่อง ดีแต่เรื่อง คุณยาย อะไรเนี่ย
なんだか嫌な
รู้สึกไม่ดีเลย เป็นห่วงเรื่องโปเนียงั้นเหรอ เป็นไปได้สูงนะว่ามันเป็นกับดัก
罠だとしても
ถึงจะเป็นกับดักก็ไม่เละไม่กลัวหรอก
私がいるからね。
ถ้าเป็นกับดักจริงเราก็พังกำแพงออกไปเลย
今日のテレサ、
วันนี้เทดดี้ดูตื่นเต้นนะ
自分で
แน่นอนอยู่แล้ว หลายปีแล้วที่ไม่ลงมือทำอะไรแบบนี้อีก
そういえば
หมายความว่าเทดดี้เคยเป็นวาคิเลียมาก่อนสินะ
そうよ。
ใช่แล้ว สมัยนี้ สมัยที่ยังเป็นวาคิเลีย เธอก็เอาเรื่องอยู่นะ เคยแม้กระทั่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นวาคิเลียระดับ เอส แต่เธอก็ปฏิเสธไปเพราะว่า
姫子ちゃん
อาราฮิเบโกะเลิกซุบซิบกันได้แล้ว
要は
สั้นๆเลยนะ เทลลี่ เอ้ย เคียน่า ฉันรู้สึก ฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไปกันแล้วได้พวกเรา รู้สึกกำลังทำอะไรอยู่ เธอนั้นใจเกเร ต้องใช้ เออ ต้องใช้เซเล่บอยว่ะ เจอกายภาพอย่างนี้ เอ้ย เจอกับ เออ จากคนอย่างนี้
かくれんぼだよ。
เอ้ยอ่ะ นี่ล่ะ นี่ นี่ เซเล่ สายผิว ผิวไหวหนังสายน้ำ กริวโหมด อัลติเมทก็อด โอ้ขนาดนี้ยังไม่ตายเลยอ่ะโหดเกิน เซเล่ นี่ไงเราเจอเซเล่ เซเล่อภิมหาเคียว ไป
すごいロボットね。
หุ่นยนต์พวกนี้แข็งแกร่งมาก
天命もこんな武器が開発できたら、
ถ้าซอกเล็กหากมีอาวุธพวกนี้คงไม่จำเป็นต้องมีวาคิเลียแล้ว
バルキリーが戦場に立つ必要はなくなる。残念ながら不可能。
จริงๆซอกเล็กก็เคยลองแล้วแต่ทำไม่สำเร็จ
天命も無人操作の崩壊エネルギー兵器を開発しようって
อาวุธฮองไกที่พวก ทดลองสร้าง
すでに失敗。
สามารถอ้าว อีกอย่างความไม่เสถียรของพลังงานฮองไก
無人兵器の崩壊エネルギー利用
เป็นปัญหาใหญ่กับโครงสร้างของอาวุธ
わずかにじゅっパーセント。そして崩壊エネルギー不安定。
มันไม่คุ้มนะ งานวิจัยใหญ่ของ ซอกเล็กพบว่าร่างกายมนุษย์สามารถรองรับและเปลี่ยนแปลงและแปลงเปลี่ยน พลังฮองไกที่กักเก็บอยู่ในร่างวาคิเลียมีความเสถียรที่สุด
しかしその代償として、
แต่ก็มีข้อเสียที่
媒体にされた人の体は
ว่าเจ้าของร่างต้องเสี่ยงกับการได้รับ
崩壊エネルギーの侵食を受け続ける。
ผลกระทบ อายุขัยจะสิ้นจะสั้นลงก็คือตายไวขึ้นนะ
若いうちに死んでしまうの。
หา เรื่องแบบนี้ไม่เคยได้ยิน
そんなこと知らなかったよ。
หมายความว่าวิธีของแลเป็นวิธีที่ถูกต้องงั้นเหรอ
まさかネゲントロピーのやり方の。
แม้ว่าเทคโนโลยีของเราจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน ค่าปรับตัวพลังงาน พลังฮองไก แต่เราไม่ต้องการให้มนุษย์ต้องพบกับความเสี่ยง
ネゲントロピーを創設した年寄りは
คงเป็นเพราะว่า ผู้ก่อตั้งนั้น
天命より身長のある人
มีมนุษย์ธรรมดามากกว่าคนของฟ็อกเล็ก น่าเสียดายยิ่งนัก <coughs> จบ จบด่านนี้ยัง จบแล้วเนาะ ไม่ชอบเลยมาเข้าด่านในอัตโนมัติน่ะ อยากให้มันเล่นด่านนี้จบก็ออกใหม่เข้าด่านใหม่นะ อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่แม่งต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ไม่เอา ไม่ชอบเลย
崩壊行為。
กูงงไงว่ากูถึงไหนแล้วเนี่ย โปเนีย เราถึงประตู ซี เจ็ด แล้ว
パスワード
พาสเวิร์ด
シーブイエフ
เออ ได้รับการยืนยัน ประตูกำลังเปิดออก
オー
ประตูเปิดออกแล้ว ระวังตัวให้ดี หลังจากเข้าไปในตึก
ブローニャは
จากแผนที่ของโปเนีย ดูเหมือนว่าเมย์จะถูกจับตัวไว้ที่ชั้นสาม
さんかいの実験室の中です。
รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นเดี๋ยวโปเนียจะเปิดประตูห้องทดลองให้
ブローニャがその実験室のドアを開けますので、早く向かってください。
ตอนนี้นักวิจัยกำลัง
現在、研究員がメイ姉様を解凍し、
เคลียร์ เตรียมการผ่าตัด
体内からエティシャのコアを取り出そうと準備を進めています。
เอาคอออกจาก ร่างของเมย์นะ
そんなことさせない。
จะ
安心して、
ฉันจะไม่ให้เป็นอย่างนั้น
全力で実験室に向かうよ。
ไม่ต้องห่วงนะ เราจะรีบไปห้องทดลอง
メイ先輩、助けに来たよ。
กำลัง เรากำลังมาแล้วพี่เมย์
美しい景色。墓場にちょうどいい。
โอ้ยเหี้ย อะไรมารอต้อนรับขา สัตว์ประหลาดจากยุคโบราณ หุ่นกระป๋อง มีภารกิจอะไรบ้าง สังหารสองได้รับความโอเค อันนี้โอเคแล้วครับ
ほどにも、いや。
แฮชเชอร์หมด ยังไงก็แล้วแต่ Hatcher Mode ก็แรงที่สุด เรียบร้อย
パスワード
พาวเวิร์ดได้รับการยืนยันประตูกำลังเปิดออก
実験室への通路が開いたわ。
ประตูเข้า ห้องทดลองเปิดแล้ว
待って、
ว่ายังไงนะ
気のせい。
ทางที่เรามาถูกปิดไปแล้วงั้นเหรอ
入ってきた通路が閉じられた。まさか罠。
หมายความว่านี่เป็นกับดัก
退路が。
ยังไงก็ไม่ถอยหรอก
キアナはいつもバカだって聞いてるけど、
ปกติเคียน่าออกจากออกจะบื้อ
肝心な時は賢いじゃない。
แต่เวลาสำคัญนี่พูดได้พูดใช้ได้อยู่
この声は
เสียงนั่น
ブローニャちゃんを操ってる人。
เป็นของคนที่ควบคุมโปเนีย
なるほどね。
คุณคือ
あな
その通り、
ถูกต้องแล้ว ส่วนคุณคือเทลลี่
私がカカリアよ。
สินะ ให้ตายสิ
そちら、
ตัว
テレサ・アポカリプス。
ตัว ตัวโป่งมาเอง
おやおや、まさかの大物がお出ましなのね。
ได้ยินมาตลอดว่าคุณเก่ง สงสัยจะเป็นแค่ข่าวลือ
優秀な戦士だったと聞いていたけれど。
เพราะดันติดกับดักง่ายๆแบบนี้ ชิ
人間が狐だ。
ได้ยินคน คนเรียกคุณว่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์
確かここまで豪華な餌を用意され
ก็นะ เหยื่อล่อดี
食いつかないなんて失礼。
ไม่ติดกับก็ยังไงอยู่
罠にかかったのは確かにいい気はしないけど、
ติดกับ แบบนี้แหละดีแล้ว
ことは簡単に。
ทำให้อะไรๆง่ายขึ้นเยอะ
実験室に入りメイを救えば、
ตอนนี้ก็แค่ต้องไปช่วยเมย์แล้วหาทางออกจาก
あとは脱出の道を作るだけ。
นั้นก็
エムイー社ごと破壊してある。
ทำลาย ให้สิ้นซาก ยังขี้โม้เหมือนเดิมนะ
まだそんな大口を叩大口かどうかは
เดี๋ยวก็รู้กันว่าไม่ได้โม้
すぐにわかる。じゃあ実験室でおもてなしするわ。
งั้นฉันจะรออยู่ที่ห้องทดลองนะ
来る途中で命を落としてがっかりさせないことね。
อย่าเผลอเอาชีวิตไปทิ้งไว้ ก่อนมาถึงล่ะ
人
เอามาแล้ว ปกป้องเสบียง ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ ปกป้องเสบียงสุดชีวิต ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่ไหวแล้ว
裁きの時。
เจอแบบนี้ ยังไงก็ต้องใช้ก๊อตเทียน่าวะ ก๊อตเทียน่ามันมุมกว้างเยอะ มุมโจมตีมันเยอะ โอเค บอสมาแล้ว
私のし
บอสก็มีแต่หุ่นยนต์แม่งเอ้ย หุ่นยนต์ที่กูตีไม่เข้า อุ๊ยแม่ กูตีไม่เข้าจริงว่ะ
裁きの時。
อึดไปไหนวะ เหี้ย โอ้ย เหี้ยหมัดเดียวแตก เริ่มไม่ work แล้ววะ โอ้โห โอ้ยโหดมากไอ้พวกนี้ อืมใช้เวลานานเลย ขนาดก็อดเคียน่าเนี่ย พวกมึงโหดไปไหนสัตว์ <laughs> กูยอมรับว่ามึงเก่งจริง อึด อึดไม่ได้เก่งเหี้ยหรอก ตายยากชิบหายเวน อึด ยังไม่ตายอีก สงสัยก็ต้องอัพของแล้วล่ะ ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องอัพของแล้ว ตีเบาแล้วตอนนี้ ตีเริ่มไม่เข้าแล้ว ไปไหนอีกวะเนี่ย โอ้ ตีไม่ค่อยเข้าเลย เล่นยากกว่าเดิม นั่นแหละ ง่ายๆ เล่นยากกว่าเดิมนะครับ ยอมว่ะ ยอมใจ ยอมใจที่ไม่ใช่ยอมใจ
崩壊降臨。
ยอมใจที่ไม่ใช่ย่อมใจเวน
雑魚。
เอา อุบเข้าไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ย เอาเป็นว่าเอาไว้ตอนนี้ก่อนนะครับ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ